ชื่อนางสาวคณิตาภูมิลาดี อยู่ที่ท่ามะเฟือง ตำบลท่ามะเฟือง ทำขนมเทียนแก้ว เริ่มมาก็คือเริ่มทำกินกับพี่สาวก่อน ทำกินตอนแรกมันก็สูตรก็จะมีแป้งมันแป้งถั่ว น้ำตาล แล้วก็ผสมน้ำ แต่ว่าตอนแรกอะทำกินแล้วมันยังไม่ดีป้าก็ ปรับสูตร ปรับปรุงก็คือตอนแรกถ้าเราใส่น้ำขนาดนี้มันแข็งไปเราก็เพิ่มมาทีละนิด ว่า ขนาดนี้จะได้หรือยัง แล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆ แป้งอันนี้ใส่ขนาดนี้ถ้ามันไม่ได้เราก็ปรับ อะไรอย่างเงี้ย ตะกร้า ป้าใส่ตะกร้า แล้วก็บางครั้งก็ทำกล่องป้าก็พับเองทำเอง ก็ไปดูกล่องเก่าๆของเขามาแล้วก็มาตัดตามแบบ ซีลสุญญากาศส่งให้พี่ชายที่กระบี่ก่อน ทดลองว่าส่งไป3 วันเนี่ย จะเป็นยังไงจะเสียไหมปรากฏพี่เขาตอบรับมาว่าไม่เสีย มีสอนในชุมชนก็มีแล้วก็บางทีเขาก็ขอเอาเข้าโรงทานด้วยอะไรก็ทำแล้วก็ให้พวกในชุมชนอะมาช่วยกันทำไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเลยก็ ที่กศน.สนับสนุน สอนชาวบ้านแล้วก็ทางอบต.ก็ให้ไปเป็นวิทยากรสอนพวกผู้ด้อยโอกาสพวกพิการอะไร ขายทำอยู่ที่ท่ามะเฟือง ก็คือทำที่เนี่ยแหละแล้วก็เขาที่เขารู้ต่อๆกันเขาก็สั่งมาบางทีอย่างแถวแถวบ้านโคนมีครูที่บ้านโคนก็เคยสั่งป้าก็ไปส่งเขา กิโลละ120 บาท แต่ถ้าเราส่งไกลๆเราก็บวกค่าส่ง แล้วก็ ที่อื่นเขาก็สั่งอย่างตรุษจีนที่จังหวัดก็สั่งมาเยอะพอได้กำไรมาป้าก็เอาทุนเก็บไว้ก่อนเอาทุนเก็บไว้แล้วก็เอากำไรนั้นมาบริหารต่อ